วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาวิธีการทำขนมไข่มาฝากกันนะคะ สูตรนี้นะคะ แป้งจะมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในหวานน้อยหอมไข่มากๆ เพื่อเพื่อนๆนะคะ จะนำไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลย ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ผึ้งสอนแบบละเอียดมากๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ แป้งที่ผึ้งใช้วันนี้นะคะ ผึ้งแนะนำเลยค่ะ ผึ้งใช้แป้งเค้กตราระฆังนะคะ เป็นแป้งสาลีที่มีคุณภาพสูงทำให้ขนมของเราออกมานุ่มฟูตักแป้งเค้กใส่ลงไป ตามด้วยผงฟู แล้วก็ทำการร่อนแป้งหนึ่งรอบ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็คนผสม แล้วก็ใส่เนยสดรสเค็มละลายนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา จากนั้นก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ผึ้งแนะนำนะคะว่าไข่ไก่ต้องเป็นไข่สด ขนมจะได้ออกมาหอมแล้วก็ฟูอร่อย คนผสมให้เข้ากันค่ะ เอา sp นะคะ ปาดหัวตีผสมค่ะ เราจะทำการตีผสมรอบแรกนะคะ ด้วยสปีดสูงสุดนะคะ เป็นเวลา สิบ นาที จากนั้นก็ทำการปาดผสม แล้วก็ทำการตีต่อค่ะ ด้วยสปีดสูงสุดนะคะ เป็นเวลา ห้านา สี่ นาที จากนั้นให้ลดสปีดต่ำสุดเหลือ หนึ่ง นาที ตัดฟองอากาศ แล้วก็คนผสม แล้วก็เดี๋ยวนำตัก ไปใส่พิมพ์ วันนี้ผึ้งใช้พิมพ์รูปเม็ดมะยม แล้วก็ใส่ตัวลูกเกดด้านล่าง เดี๋ยวเรานำขนมไปอบกัน เราจะอบอยู่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นเวลา สิบสอง นาที ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ตอนนี้ขนมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว ให้แกะออกจากพิมพ์ตอนที่มันอุ่นๆนะคะ มันจะแกะได้ง่าย กลิ่นหอมมากๆ ตัวขนมนะคะ ด้านนอกจะมีความกรอบค่ะ ด้านในขนมจะมีความนุ่ม ด้านบนก็จะมีลูกเกดแบบนี้นะคะ พอขนมเย็นตัวให้เพื่อนๆนะคะ แพ็คใส่กล่องปิดฝาให้สนิทป้องกันไม่อากาศโดนขนม ขนมจะเก็บได้นานนะคะ ที่อุณหภูมิห้องประมาณ สามถึงสี่ วัน ถ้าแช่ตู้เย็นขนมก็ยังมีความนุ่มอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพได้เลยนะคะ ส่วนแป้งเค้กตราระฆังที่ผึ้งใช้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ตอนนี้เขามีวางจำหน่ายที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาแล้วนะคะ